New Altis เข้ามาใหม่ปี สองพันยี่สิบ สวยกริปแบบนี้ เลขไมล์แค่ หมื่นเจ็ดพัน กิโลนะครับ ใครอยากได้ New Altis นะ สภาพกริบกริบไมล์หลักหมื่นเข้ามา สาม คันนะครับ อันนี้เป็นหนึ่งในนั้นนะ แล้วได้เป็นปี ยี่สิบ ด้วยนะครับ เบาะสะอาดสะอ้านสวยน่าใช้ ได้เป็นรถหน่วยงานนะครับ ของล็อตประปามือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์ที่มาที่ไปชัดเจน แอร์หลังมีช่วงล่างแยกอิสระแบบซ้ายขวา ใครสนใจ New Altis ปี ยี่สิบ ผมรีวิวให้ละเอียดเหมือนกับพี่ๆมารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองเลย สนใจดูให้จบอย่าพลาดครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับที่สนใจอัลติสมือสองกลับมาพบกับผมอีกครั้งเป็กเพชรยนต์ครับที่บริษัทเพชรยนต์สาขาหนึ่งเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีคลังรถมือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านนี้ครับวันนี้ผมมีอัลติสอีกหนึ่งคันที่สวยและน่าใช้อันดับต้นๆของบริษัทนะคันนี้ New Altis ปี สองพันยี่สิบ แท้ๆครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G เลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลคุณฟังไม่ผิดนะไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลครับต้องบอกเลยว่าน้อยเป็นอันดับต้นๆในตลาดรถมือสองอย่างแน่นอนใครอยากได้ New Altis นะครับอยากได้ปี ยี่สิบ ครับและไมล์หลักหมื่นนะครับไม่ใช่หมื่นธรรมดานะไมล์แค่ หนึ่งหมื่น นะครับคันนี้เลยเป็นรถหน่วยงานนะครับของกรมประปานะที่ปลดระวางเข้ามานะครับล็อตนี้เข้ามาหกคันครับ ไมล์ หนึ่งหมื่นสามพัน นะมีปี สิบเก้าจุดยี่สิบ นะไมล์ หนึ่งหมื่นสองพัน ติดจองไปแล้วนะครับเพิ่งติดจองก่อนผมถ่ายคลิปเนี่ยนะครับลูกค้าเพิ่งโอนจองเข้ามานะครับแล้วก็มีไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ปี สิบเก้าจุดยี่สิบ คันนั้นจะ ห้าสองเก้า ส่วนคันนี้ปี ยี่สิบ ครับ ไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน จะอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อนประมาณ เก้าพัน บาทนะฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน บาทคุณได้ปี ยี่สิบ คุณได้ไมล์ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน หาที่ไหนไม่ได้แล้วครับไมล์น้อยๆแบบนี้นะครับรถหน่วยงานของประปามือเดียวปลดระวางปลอดศูนย์ที่มาที่ไปตรวจสอบได้อย่างชัดเจนทะเบียนนี้เลยนะครับ เก้า กนเจ็ดเก้าศูนย์สอง นะครับช่วงนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้นก็ถูกด้วยนะเริ่มต้นเพียงแค่ สองจุดสามเก้า สี่ ปีครับ ห้า ปี สองจุดห้าเก้า หก ปี สามจุดห้าเก้า เจ็ด ปีครับ สี่จุดสี่เก้า เรทผ่อน เก้าพัน บาทจบเนี่ยมันคือผ่อน เจ็ด ปีนะใครสนใจสามารถติดต่อหาผมได้โดยตรงครับ ศูนย์หกห้า เก้าห้าหนึ่ง สามสามเจ็ดสี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง โทรเข้ามาเบอร์นี้ แอดไลน์เข้ามา ไอ ดี นี้ผมตอบแชทเองผมรับสายเองไม่ต้องลุ้นว่าจะเจอกับเซลล์คนไหนนะครับติดต่อเข้ามาได้เลยนะเบอร์นี้ ไอ ดี ไลน์นี้ครับมาเดี๋ยวเริ่มรีวิวนะทางด้านหน้านะครับโครเมียมสองเส้นแบบนี้เรารู้อยู่แล้วนะเป็นโฉม new นะของ Altis นะครับเป็นโฉมแรกที่ได้ไฟโปรเจคเตอร์แบบนี้ ไฟหน้าก็ใสๆเงาๆแบบนี้นะครับมาพร้อมกับไฟเลี้ยวอยู่ในตัวและไฟ daylight แบบนี้ครับกันชนหน้าสีเดียวกับตัวรถ นะสวยกริบนะผมบอกเลยสภาพสวยนางฟ้ามากๆนะครับสามเหลี่ยมโคมฝากระโปรงสวยๆกระจกนะครับของเดิมของแท้โรงงานโตโยต้าครับไม่เคยมีรอยแตกไม่เคยมีรอยร้าวตั้งแต่ปี สิบแปด ขึ้นไปได้เป็น acoustic glass หมดแล้วนะสำหรับ Altis นะครับใครสนใจนะ New Altis นะครับล็อตนี้นะครับอย่าพลาดกันนะครับไมล์หมื่นสองติดจองไปแล้ว แต่ผมยังมีไมล์หมื่นเจ็ดอีก สอง คันที่ยังไม่ติดจอง เป็นปี สิบเก้าจุดยี่สิบ และปี ยี่สิบ แท้ๆแบบคันนี้นะครับด้านข้างกันบ้างนะครับโป่งซุ้มล้อแนบชิดสนิทนะครับสวยน่าใช้ล้อแม็ก สิบหก นิ้วครับสีอลลอยดิสเบรกมีให้แล้ว สี่ ล้อยางปี ยี่สิบสาม ครับของดันลอปใช้งานต่อยาวๆได้อย่างแน่นอนนะครับสันเหลี่ยมคมด้านข้างสวยๆนะรับประกันนะครับไม่มีร่องรอยการทำสีการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้นะโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมตามมาตรฐานบริษัทเพชรยนต์นะครับเพชรยนต์เราคัดรถมือสองคุณภาพเกรด A ครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับแล้วคัดเกรด A มาแบบนี้นะครับเกรดตอง A แบบนี้ไม่อยากให้พลาดกันใครกำลังมองหา New Altis ไมล์น้อยๆรีบมาจัดรีบมาจองกันนะครับปี ยี่สิบ ไมล์เพียงแค่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับเอ้าทะเบียนนี้เลย เจ็ดเก้าสองศูนย์ สันเหลี่ยมคมด้านด้านหลังนะครับ texture โครเมียมยาวๆแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีไฟนะครับเป็น แอล อี ดี นะโลโก้ Corolla Altis อยู่ครบๆครับอ่าเซ็นเซอร์ไม่มีเดี๋ยวติดให้นะครับเซ็นเซอร์ไม่มีเดี๋ยวติดให้นี่ครับเป็นรถของประปานะครับประปาเพื่อประชาชนนะครับลอกสติ๊กเกอร์ออกไปคราบกาวยังอยู่นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ท้ายเปิดแบบล็อกไฟฟ้าได้แบบนี้อ่ะเดี๋ยวมาดูโครงสร้างทางด้านหลังกันซีลซิลิโคนนะครับรูระบายอากาศนะสปอตเมนอาร์คคมๆชัดๆนะตรงนี้ไฟท้ายของเดิมนะไม่เคยเปลี่ยนวิธีเช็คครับว่าท้ายโดนไหมดูข้างในตรงนี้สีต้องเป็นด้านๆแบบนี้นะครับซีลซิลิโคนต้องเรียบๆไม่มีรอยหยักไม่มีรอยงอนะครับตรงนี้รูต้องกลมๆดิกๆแบบนี้นะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมค์กอไม้ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายได้อย่างแน่นอนนะครับอันนี้ไฟท้ายของเดิมนะไทโคอิโตะแบบนี้นะซีลซิลิโคนนะครับรูระบายอากาศนะครับแล้วก็ในส่วนของกระจกเดิมแท้รอบคันนะสปอนเมอาร์ข้างคมๆชัดๆสีไม่เคยทำนะครับคันนี้รถเพิ่งเข้านะไมล์แค่หมื่นเดียวแต่เช็คศูนย์ตลอดตามรอบของเขานะครับด้านหลังคานหลังนะครับสีเดิมแท้โรงงานตาปั๊มตัวโค้ดต่างๆอยู่ครบๆครับ ด้านในพรมสักหลาดสะอาดนี่ขนาดเป็นรถเพิ่งเข้าใหม่นะครับ สวยแบบนี้เลยนะข้างในครับนี่ตัว ที่เก็บล้อสำรองนะครับ โครงสร้างเดิมนะครับไม่มีรอยเคาะไม่มีรอยเอ่อเขาเรียกพ่นสีนะครับไม่มีรอยทำใหม่เลยนะแล้วผมชอบนะโฉมนี้นะครับเขาเก็บล้อสำรองนะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงแบบดีเลยอ่ะเนี่ยคุณดูนะครับมีตัวโฟมตัวล็อกนะครับต่างๆหลุมพอดีนะครับแล้วก็มีตัวเก็บเครื่องมือแบบดูเป็นระเบียบเรียบร้อยนะกว่าโฉมเก่าเยอะข้างในไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยทำใหม่นะครับสวยน่าใช้สวยสมบูรณ์นะใครอยากได้ปียี่สิบครับไมล์เพียงแค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลให้คันนี้นะเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของพี่ๆนะครับต้องบอกงี้รถมือสองนะคุณสามารถซื้อที่ไหนก็ได้แหละซื้อเต็นท์ปากซอยบ้านก็ได้นะครับซื้อที่จังหวัดที่ท่านอยู่ก็ได้แต่ถ้าอยากได้นะครับคุณภาพมือสองที่คัดเกรด A นะครับเอามาแบบหัวหัวแบบนี้นะเอาหัวกะทิของรถมือสองเข้ามาแบบนี้นะครับคุณติดต่อเข้ามาที่เพชรยนต์ได้เลยนะครับหรือถ้าใครอยากได้ผู้ชำนาญการด้าน Altis นะครับผมน่าจะรีวิวมาหลักเกือบพันคลิปแล้วนะครับสำหรับ Altis นะครับและ ขายมาน่ะสามสี่ร้อยคันนะครับดูแว็บเดียวรู้นะว่าคันไหนอ่ะมันมันเป็นที่หนึ่งในใจอ่ะนะครับอันดับต้นๆในใจอ่ะนะครับคันที่ไม่ค่อยน่าใช้ก็จะไม่นำเสนอลูกค้านะนะครับนำเสนอแต่คันที่ดีที่สุดให้ลูกค้าของผมเท่านั้นสามารถติดต่อหาผมนะครับอยากให้ผมแนะนำนะติดต่อเข้ามา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ผมผ่านการอบรมและรับรองมาตรฐานครับตรวจสภาพและประเมินรถมือสองอย่างมืออาชีพมานะครับมีใบ certificate มีใบรับรองการตรวจรถซื้อรถทั้งทีซื้อกับคนที่ดูรถเป็นสบายใจกว่าชัวร์กว่าอย่างแน่นอนครับด้านข้าง นะครับสันเหลี่ยมคมสวยๆนะท้ายนะเอ้ยตัวประตูเปิดขออภัยเป็นแบบเซ็นเซอร์นะครับเปิดเป็นแบบเซ็นเซอร์นะเราพกกุญแจไว้ในรถนะครับสามารถมา tap เปิดได้เลยมาดูภายในกันเป็นสีเบจนะครับสีครีมนะตัดกับสีเทาเข้ม บุนุ่มหมดเลยนะครับนี่เราเพิ่งเข้านะจะมีรอยเลอะๆนิดนิดหน่อยนี่ไปดูไมล์กัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับไมล์แท้ไมล์เดิมเอากล้องไม่โฟกัสนี่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย นะครับอีกสองโล หมื่นแปดพัน อาตีว่า หมื่นแปดพัน ก็ได้นะครับแต่ไมล์ก็ยังน้อยอยู่ดีนะครับนี่ครับมีรูระบายอากาศแบบนี้ผิวสัมผัสแบบ soft touch นะครับพวงมาลัย multifunction แล้วนะครับสวยคุ้มค่าคุ้มราคาพี่ๆอย่างแน่นอนนะใครอยากได้อัลติสไมล์น้อยๆนะครับล็อตนี้ผมบอกเลยว่า ช้อปปิ้งกันสะใจอะนะครับไมล์หมื่นหนึ่งไม่ได้มาบ่อยๆนะครับอยู่เพชรยนต์มาสามปีนะอัลติสไมล์หนึ่งหมื่นนี่คันแรกนะครับต้องบอกว่าสามคันแรกเลยว่าเพราะมาไมล์หมื่นสองหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดอะนะผมเคยเจอน้อยๆก็หมื่นสองหมื่นห้าแบบเนี้ยสองหมื่นสี่แต่ตอนนี้นะคุณเจอไมล์หมื่นกว่าๆนะครับเข้ามาพร้อมกันสามคันเลยนี่ เสียงดังแอร์เย็นปกตินะครับสำหรับตัวแอร์นะครับได้เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะปรับ auto แล้วกด auto นะเขาจะคำนวณนะครับแรงลมให้เข้ากับอุณหภูมินะตรงนี้เราสามารถมีปรับพวกไล่ฟ้าหน้าหลังนะโหมดต่างๆอยู่ตรงนี้หมดเลยใช้งานง่ายๆใกล้มือครับพวงมาลัยก็เป็น multifunction นะครับแบบนี้มีปุ่มรับสายวางสายได้นะครับสามารถฟังเพลงผ่านพวก Spotify นะครับ YouTube Music หรือ YouTube ได้ครบหมด Airbag มีคู่หน้าครับมีเสา A ครับแล้วก็มีที่เข่าคนขับ Airbag ข้างหน้าห้าครับข้างหลังอีกสองนะสวยพร้อมใช้หัวเกียร์ไม่มีรอยถลอกนะครับสวยพร้อมใช้แบบนี้นะสามารถ change แบบเป็น feel Tiptronic นะครับบวกลบแบบนี้ได้แล้วมีที่เก็บของกระจุกกระจิกนะครับมีการลื่นไถลกุญแจ Smart Entry กดค้างเปิดท้ายได้นะครับเป็นเซ็นเซอร์นะที่วางแก้วน้ำนะเบาะแน่นๆตึงๆสะอาดสะอ้านนะครับไม่มีรอยขาดไม่มีรอยย้วยนะข้างหน้าเป็นวัสดุบุนุ่มทั้งหมดนะครับไมล์หมื่นเจ็ดครับ ความปลอดภัยแอร์แบ็กเจ็ดใบการลื่นไถลระบบกันการล็อกล้อเนาะตัวล็อกล้อนะการล้อฟรีนะครับมีให้นะผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆอยากได้อัลติสไมล์น้อยๆไมล์หมื่นเดียวมาคันนี้ครับครบจบอย่างแน่นอนนะครับด้านตรงนี้เบาะแน่นๆตึงๆไม่มีรอยขาดนะครับมีรองรับ ISOFIX นะตัวคาร์ซีทเด็กครับ belt มีให้สามจุดไปไปลองนั่งในคันนี้มีพรม ทรี ดี มาให้แล้วนะครับรอบคัน มีพรม ทรี ดี ให้นะครับติดมาจากเอ่อตั้งแต่ออกมาจากป้ายแดงนะครับเพราะว่าเขาจะมีแถมเนาะอ่ะนี่แอร์หลังมีนะเป็นอัลติสโฉมแรกที่มีแอร์หลังนะปรับความเย็นได้นะเป่าจิงโจ้มีให้นะเบาะแน่นๆตึงๆสะอาดไม่มีรอยขาดครับข้างหลังตรงนี้มีแอร์แบ็กซ้ายขวาให้อีกอ่ามาดูข้างหน้ากันบ้างข้างหน้าสวยงามน่าใช้เป็นปียี่สิบนะครับเป็นปียี่สิบแท้ๆนะครับต้นปีล็อตต้นปีครับจะเป็นสีนี้อยู่นี่ข้างบนนะครับไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมใดๆสวยสะอาดสะอ้านนะครับรถสวยน่าใช้แบบนี้มีที่เพชรยนต์ครับคัดมือสองคุณภาพเกรด A แบบนี้นะครับสนใจติดต่อหาผมได้โดยตรงครับไม่ต้องผ่านแอดมินนะโทรเข้ามาเบอร์นี้ได้เลย ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง อยากได้ Altis โทรมาหาผมนะครับคัดคันที่เกรด A ให้พี่ๆเลือกชมก่อนนะครับวันก่อนน่าเสียดายมากนะครับลูกค้าดูคลิปผมมานะครับ เอฟ ซี ผมเลย มาหน้าร้านไม่บอกนะครับ ผมเขาไปเลือกเซลล์คนอื่นผมก็ไม่อยากจะยุ่งนะครับ แล้วเดินมาถามผมเขาเลือกไปแล้วแล้วมาถามผมนะไปเจอคันฝาท้ายเปลี่ยนนะวันนี้ น่าเสียดายนะครับแต่ถ้าคุณนะจะ walk in มาหน้าร้านนะหรือจะเข้ามานะทักหาผมก่อนไลน์หาผมก่อนนะครับ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง หรือโทร ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ คุณได้คันที่เป็น tier หนึ่งในใจผมแน่นอนนะครับแต่ว่าต้องทักมาก่อนโทรมาก่อนนะเพราะว่าทักเอ่อเข้ามาหาคนอื่นแล้วผมก็ยุ่งไม่ได้นะครับประมาณนี้นะเอ้านะเพราะว่าบางทีที่นี่มีหลายทีมนะมี สองสาม ทีมนะครับเซลล์บางทีไม่ถ้าไปเจอเซลล์ทีมผมผมเลือกให้นะครับแต่ถ้าไปเจอเซลล์ทีมอื่นผมเลือกให้ไม่ได้จริงๆผมยุ่งไม่ได้นะครับเอ้ามาดูข้างในกันนะครับสำหรับโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมของตัวรถครับหัวน็อตเดิมๆครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ครับปียี่สิบแท้ๆหัวน็อตไม่มีรอยสนิมใดๆนะครับสวยพร้อมใช้รถของหน่วยงานประปามือเดียวปลดระวางข้างๆนี่โอ้โหแน่นมากนะครับนี่สปอตเมนอาร์คนะครับ ไม่มีรอยพ่นทับไม่มีรอยทำใหม่นะสภาพเหมือนใหม่เลยนะคุณได้รถนะครับมือสองนะไม่หมื่นเดียวเหมือนคุณได้รถพวก test drive อะพวกป้ายแดงเลยอะนะครับราคาป้ายแดงแปดเจ็ดเก้านะตอนนี้แค่ห้าสามเก้าถูกไป สามแสนห้าหมื่น นะครับคุ้มค่าคุ้มราคารอยหนีบชุบเบาะสีอะไรต่างๆก็อยู่ครบๆแบบนี้อยากได้นะครับ New Altis สักคันนะครับช่วงล่างเป็น Double Wishbone แล้วนะครับแยกอิสระซ้ายขวานะครับน่าใช้มากๆนะมันจะนุ่มๆเหมือนกับ Camry นะครับล้อหลังมันแยกมันแบบมันเป็นคานแยกอะนะครับมันไม่เหมือนกับไอ้โฉมปีสิบแปด สิบเก้าอะที่ ที่มันเป็นตัวคานตรงอะนะครับเวลาเราเจอลูกระนาดนะเจอทางขรุขระมันก็จะสะเทือนเข้ามาในตัวรถเยอะแต่โฉมนี้นะครับแยกอิสระซ้ายขวาแล้วนะสำหรับล้อหลังนะแล้วโครงสร้างเป็น ที เอ็น จี เอ โฉมแรกของ Altis เลยนะได้ไปผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคามากๆนะครับติดต่อหาผมมา ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่ ไลน์ ไอ ดี พี อี เค หนึ่ง ห้า สอง ครับมาดูภายในสำหรับตัวด้านข้างกันนะครับนี่ นะรอยหนีบชุบเบาะสีนะครับสปอตเมนอาร์คมๆชัดๆคุณได้ปียี่สิบไปเลยนะครับใช้งานต่อยาวๆผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาราคาไฟแนนซ์ประเมินอะอยู่ประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น อะนะครับแต่ผมขายห้าแปดเก้าประมาณนี้นะสำหรับราคาไฟแนนซ์ประเมินนะครับปียี่สิบอะแต่เราขายแค่เท่าไหร่เองนะเราขายแค่เนี่ย ห้าสามเก้านะแต่คุณได้ไมล์หมื่นเดียวนะผมบอกเลยเนี่ยคุณดูข้างในนะคุ้มค่าคุ้มราคาสะอาดสะอ้านนะครับสวยครบจบนะมาที่เพชรยนต์นะครับเรื่องอัลติสนี่ฝั่งนี้นะครับรอยหนีบตัวหัวน็อตนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับบนล่าง แผ่นเพลทนะปียี่สิบของแท้ของเดิมแบบนี้นะครับสวยน่าใช้ครับคุณได้อัลติสปียี่สิบนะคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนนะสนใจติดต่อมาศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ด สี่รีวิวให้ละเอียดนะเหมือนกับพี่มารับชมรถที่บริษัทเพชรยนต์เองแล้วนะครับสนใจก็ติดต่อหาผมได้โดยตรงนะครับเป็กนะเอามาดูข้างหน้าครับมาดูห้องเครื่องกันบ้างที่เราดูข้างๆไปหมดแล้วนะครับ ดูซอกข้างข้างในนะครับห้องโดยสารนะเราก็โครงสร้างทางด้านหลังไปแล้วเดี๋ยวเรามาดูนะครับสำหรับห้องเครื่องตัวรถคันนี้กัน Altis โฉม New ครับ หนึ่งจุดหก รุ่น G ปียี่สิบนะสวยน่าใช้ยังไงมาเช็คกันนะตาปั๊มก่อนเลยนะฝากระโปรงเดิมๆครับของ Toyota นะครับเดี๋ยวล้างทำความสะอาดสปารถก็สวยใสใหม่แล้วหัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขขยับครับน็อตซอกด้านในเดิมๆกริบๆไม่มีรอยแกะใดๆนะครับซีลซิลิโคนนะครับรูระบายอากาศด้านข้างอยู่ครบสมบูรณ์สติ๊กเกอร์คำเตือนห้าจุดอยู่ครบครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะครับมกอยู่ตรงนี้นะข้างบนครับมาเช็คก็น่าจะเคยจิ้มมาไหมเช็คง่ายๆคุณดูตรงเนี้ยสีต้องด้านๆนะถ้าคุณเจอฝาหน้าตรงเนี้ยเงาแวบนะฝาหน้าทำครับแต่เนี้ยเดิม มันมีสองอย่างถ้าเจอเงาเงานะไม่ทำก็เปลี่ยนนะครับแต่อันเนี้ยเดิมแน่นอนแล้วดูตรงนี้นะครับอันเนี้ยเราเช็คตรงนี้เดิมเนาะนะครับแล้วก็ดูดูข้างบน ถ้าเรียบๆแบบนี้คือเดิมนะไม่มีรอยหยักมันมันถ้ามันชนเนี่ยมันจะมันจะบุบแล้วมันจะงององออันนี้เดิมๆเลยรูระบายอากาศต่างๆอยู่ครบถ้วนนะครับคันนี้ได้ไปผมบอกเลยคุ้มค่าคุ้มราคาไมล์แค่หมื่นเจ็ดพันนะครับปียี่สิบแท้ๆนะครับปั๊ม หนึ่ง อาร์ หนึ่ง แอล นะครับอยู่ครบครบหัวน็อตนะคานข้างหม้อน้ำไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะ ไทโคอิโตะเดิมๆครบๆแบบนี้เนี่ยบนล่างนะครับไม่มีรอยแกะขันไขขยับนะครับคุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอนใครได้ไปนะครับขับยาวๆนะครับรถมือสองซื้อที่ไหนก็ได้แต่ถ้าคุณอยากนะใช้ยาวๆนะครับอีกสิบปีอีกสิบห้าปีนะมาซื้อที่เพชรยนต์นะครับคันรถมือสองคุณภาพเกรด A ให้แล้วนะครับรับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับไมล์กอไมล์ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายครับและที่สำคัญนะรับประกันโครงสร้างหลักโครงสร้างเดิมประวัติตรวจสอบได้นะครับตลอดนะสำหรับ New Altis คันนี้นะครับปี สองพันยี่สิบ หนึ่งจุดหก รุ่น G คุ้มค่าคุ้มราคาครับ ห้าแสนสามหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะครับฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโล ใครอยากได้คันนี้ติดต่อหาผมได้โดยตรงครับหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากดเบอร์ ศูนย์ หก ห้า เก้า ห้า หนึ่ง สาม สาม เจ็ดสี่ Line ไอ ดี พี อี เค หนึ่งห้าสอง นะครับ เรื่อง Altis ไว้ใจได้ ทักมาหาได้ให้คำแนะนำที่ดีที่ดีที่สุดแน่นอนนะครับฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน นะได้ปี ยี่สิบ ไมล์หมื่นเดียว แบบนี้ไม่ได้มาบ่อยๆนะพลาดแล้วนะครับ ก็จะพลาดเลยนะครับ ส่วนใหญ่ไมล์มันจะเยอะเนาะแต่คันนี้ไมล์มันน้อยนะครับ รีบจับรีบจองกันนะครับอ่ะ วันนี้ประมาณนี้ดีกว่านะครับ สนใจก็ทักมานะ ก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe จะได้ไม่พลาดนะรถสวยแบบนี้ วันนี้ขอตัวก่อนขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ